เด็กสาวในยุคหลังสงครามเกาหลีที่ใฝ่ฝันอยากจะรวย และไปเป็นดาวในคณะละครเวทีใน Jeongnyeon the Star is Born ซีรีส์เรื่องนี้นะครับเป็นแนวย้อนยุคครับที่สร้างมาจากเว็บตูนชื่อเดียวกัน โดยจะเป็นเรื่องราวของยุนจองยอนครับเด็กสาวชาวมกโพที่เกิดในช่วงประมาณปี 1950 หลังสงครามเกาหลี เธอนะครับไม่มีเงิน ไม่มีการศึกษา แต่มีพรสวรรค์ด้านการร้องเพลงครับและมีความฝันนะครับที่อยากจะเป็นนักแสดงละครเวที เธอนะครับเข้ามาอยู่ที่กรุงโซลครับเพื่อเข้าร่วมวงละครแห่งชาติ แม้ขาดการศึกษาครับและไม่มีเงินทอง แต่เธอนะครับพยายามฝ่าฟันครับความท้าทายต่างๆ เพื่อบรรลุความฝันและความร่ำรวยให้ได้ เรื่องราวในซีรีส์นี้นะครับจะเน้นไปที่การเติบโตและการดิ้นรนของจองยอนครับในวงการการแสดง และยังมีองค์ประกอบของการแข่งขันครับและความสามัคคีระหว่างตัวละครหลากหลายเธอนั้นนะครับได้พบโดยได้นักแสดงมากความสามารถนะครับอย่างคิมแทรีมารับบทยุงจอนยอนสาวยากจนครับที่เดินทางมาจากมกโพมาที่กรุงโซลเพราะต้องการที่จะสานฝันครับที่อยากจะเป็นนักแสดงละครเวทีพื้นบ้านครับโอเปร่าของเกาหลี เธอนะครับต้องการเรียนรู้การเล่นละครเพราะเธอนะครับต้องการมีฐานะที่ดีมากขึ้นกว่าเดิมครับนอกจากนี้นะครับยังมีชินเยอึนมารับบทเป็นฮอยองซอคู่แข่งของจองยอนครับเธอนะครับเก่งในทุกๆด้าน เธอมีทั้ง background ครอบครัวนะครับที่มีความพร้อมและ skill การร้องเพลงเต้นรำและ acting ที่ยอดเยี่ยม ร่วมด้วยกับลามิลันครับที่รับบทเป็นคังโซโบกหัวหน้าของคณะละครแห่งชาติหญิงครับที่จองยอนนะครับเข้าร่วม เธอมีเสน่ห์แบบไม่เหมือนใครจริงๆครับ มาร่วมติดตามเส้นทางความฝันของจองยอนได้นะครับทาง Disney Plus Hotstar on air ในวันที่ 12 ตุลาคมนี้มีทั้งหมด 12 ตอน
ลาโลภดูทุกเรื่อง